Test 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 ทดสอบทดสอบทดสอบโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลทดสอบทดสอบทดสอบเสียงสวัสดีครับสวัสดีครับศรัทธา Channel ครับผม วันนี้พบได้เจอกัน หลายวันแล้วนะครับพี่น้องเพราะช่วงนี้นะครับช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ ลูกอีสานนะครับเก็บเกี่ยวข้าวหรือว่าช่วง ฤดูกาลเกี่ยวข้าวเอาข้าวขึ้นยุ้งนะครับเข้าบ้านขึ้นยุ้งตามวิถีชีวิตคนอีสานครับพี่น้อง อ่าก็เลยห่างหายไปนานหลายวันก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้อาราธนา พระเหรียญ สายวัดป่าครับสายป่าหรือว่าพระสายป่า เหรียญคณาจารย์ครูบาอาจารย์นะครับของหลวงปู่ผางจิตตคุตโต มันจาคีรีนะครับวัด อุดมคงคาคีรีเขตครับผม มาฝากพี่ๆเพื่อน ใน YouTube นะครับ ทางช่องของศรัทธา Channel นะครับที่ติดตามศรัทธา Channel ในนี้ก็มีผู้ติดตามแค่ พันกว่าคนนะครับพี่น้อง <laughs> ยังไงก็ขอ นะครับใครใคร ผ่านมามาเจอคลิป น้องใหม่ในวงการก็ฝากกดไลค์ กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาพระเหรียญหลวงพ่อปู่ผางนะครับหรือว่าสายวัดป่าเหรียญสายป่านะครับ เป็นหลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับ เรามาดูกันนะครับเหรียญจะสวย งามหรือเปล่ามาดูกันนะครับพี่น้องนี่เป็นเหรียญ หลวงปู่ผางนะครับ เหรียญหลวงปู่ผางจิตตคุตโต ลูกศิษย์ สาย หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสานะครับ กันตะซีโลนะครับหลวงปู่ มั่นภูริทัตโตนะครับสายนี้นะครับผม สายวัดป่านะครับเป็นเหรียญทองแดงลมดำนะครับพี่น้อง เหรียญทองแดงลมดำ ปียี่สิบเอ็ดครับเหรียญตรงนี้ไม่ค่อยได้ผ่านตาเท่าไหร่นะครับ ท่านใดที่ถนัดสายเหรียญ <laughs> สายวัดป่าหรือว่า พระอริยสงฆ์นะครับที่ท่านได้ ทำคุณงามความดีนะครับเผยแผ่พุทธศาสนาไว้ให้กับ คน รุ่นหลังหรือว่ารุ่นปัจจุบันได้ สืบทอดพุทธศาสนามานะครับก็คือ สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่เสากันตะสีโลนะครับอันนี้เป็นเหรียญคณาจารย์ หลวงปู่ผาง จิตตคุตโตนะครับ แห่งมันจาคีรีนะครับผมเป็น วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นเหรียญที่ผมไม่ได้ค่อยได้เห็นนะครับไม่ค่อยได้เจอนะครับเป็นเหรียญปี สองหนึ่งครับเหรียญสวยงามมากครับ อันนี้ก็ได้มากับญาตินะครับญาติทางจังหวัดหนองบัวลำพูครับผม มาดูเนื้อ ด้านในครับดูเนื้อในครับ วันนี้ก็อัปโหลดวิดีโอ มืดหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับพี่น้อง เก็บเกี่ยวข้าวเกือบ โอ้ เกือบไม่ทันขึ้นยุงนะครับขึ้นเล้าขึ้นยุงครับ นี่ครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ผางนะครับหลวงพ่อผาง จิตตคุตโตนะครับ จิตตคุตโตนะครับ สวยงาม นะครับดูเนื้อโลหะนะครับ ดูผิวนะครับผิวโลหะเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติที่เกิดจากการ ปั๊มเหรียญนะครับเป็นธรรมชาติสนิมนะครับตามเส้นจีวรของท่านนะครับ จีวรของท่านนะครับ ลึกนะครับ กล้องสองลึกเป็นมิติดูแล้วเป็นมิติเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติที่เหรียญนี้เก่า ตั้งแต่ปียี่สิบเอ็ดครับท่านก็ลองคิดดูครับได้สี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้วนะครับ อันนี้ปีหกห้าอันนั้นปีสองห้าสองหนึ่งนะครับผม นะครับดู เหรียญที่ <coughs> เหรียญที่มีอายุนะครับดูง่ายครับ ดูตามร่องครับตรงตรงไหนลึกดูดูนะครับสังเกตดู ตรงไหนลึกจะมองเห็นเป็น ธรรมชาติครับธรรมชาติที่สมกับอายุสี่สิบกว่าปีนะครับ เหรียญนี้สวยงามมากครับผม หลวงปู่ผางจิตตคุตโตเหรียญยืนนะครับ ท่านประทับยืนครับผม ของเหรียญสวยงามครับ สวยงามครับผมไม่ค่อยได้เห็นนะครับเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ ส่วนมากจะเห็นแต่รุ่น เจอแต่รุ่นอื่นนะครับรุ่นแบบนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เจอ ครับ ด้านหลังนะครับดูด้านหลัง หลังของเหรียญเขียนว่า จังหวัดขอนแก่นนะครับสองหนึ่งจังหวัดขอนแก่นสองหนึ่งปียี่สิบเอ็ดนะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขต ออกจากวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับเป็นวัดของหลวงปู่ผางเองครับผม นี่ครับ หลังของเหรียญก็จะเป็น รูปลักษณ์ของ กาน้ำร้อนแล้วก็มีกฎนะครับแล้วก็มีบาตร นะครับไว้ให้ท่านบิณฑบาต <laughs> นี่คือ <coughs> เอกลักษณ์ของเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับปีสองหนึ่งครับผม แล้วก็มีต้นไม้ใช่ไหมครับ ต้นไม้คงจะเป็นต้นโพมั้งครับเนี่ย ต้นโพยันรอบข้างนะครับยันรอบข้างของเหรียญ อ่านไม่ออกนะครับผมอ่านไม่ออกผมไม่ถนัด <laughs> ตัวขอมตัวบาลีไม่ถนัดเลยครับ ครับเป็นต้นโพสวยงามครับหลังของเหรียญ คมนะครับเหรียญต้องคมนะครับผม เหรียญ เหรียญแท้ต้องคมนะครับอันนี้รับประกันแท้นะครับผม มารีวิวให้พี่ๆเพื่อนรับชม รับฟังกันก็ มั่นใจในตัวเหรียญเออมั่นใจในเหรียญนะครับไม่ใช่ตัวเหรียญ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับเหรียญนี้แท้นะครับผม การันตีหลายท่านที่ว่าแท้บอกว่าหลายแท้แท้นั้นเพราะว่า ท่านที่ดูให้นะครับที่ส่องให้ก็บอกว่า แท้ครับจากวัดแน่นอนแล้วท่านคนนั้นก็เชื่อถือได้นะครับ เชื่อถือได้คนที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับ สองวันนี้เหรียญแท้ครับเหรียญแท้ปีสองหนึ่ง สองห้าสองหนึ่ง ครับสวยงามเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับหลวงพ่อผางหรือว่าหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต ลืมดูด้านขอบเหรียญ ดูขอบเหรียญครับ รอยตัดเป็นยังไง รอยตัดก็ สวยงามนะครับ มีรอยปิ้นของขอบเหรียญหน่อยนึงนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดหรอกพี่น้อง มาเริ่มจะมืดแล้วครับขณะนี้เวลา จะหกโมงเย็นแล้วครับ เริ่มจะมืดแล้วขอบเหรียญครับ เป็นรอยเส้นๆนะครับเกิดจาก ใบมีดนะครับใบมีดที่ตัด ลงมาขอบเหรียญ เหรียญปั๊ม สวยงามครับ สวยงามคม ชัดลึก สวยงามครับทองแดงรมดำเหรียญสภาพสมบูรณ์นะครับ เป็นเหรียญ หลวงปู่ผางเหรียญนี้สภาพสมบูรณ์ดูหน้าตาท่าน ครับจมูกยังโด่งอยู่เลยครับ คิ้วตาคมชัดลึกหูคมชัดลึก โอ้สวยงามครับเหรียญนี้ครับ ดูมือขวาท่านทับมือซ้ายนะครับปังทรงยืน สวยงามครับ ครับเหรียญนี้เพิ่งได้มานะครับ ก็ ครับอยากอยากจะเก็บไว้นะครับถ้าท่านไหนที่ สนใจอยากเช่าหาบูชาก็ติดต่อผมมาได้นะครับผม ครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับพบกันใหม่ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับสวัสดีครับ